ค่ะ ชื่อนางสาวอภิชาติเรนใหม่ ตอนเรียน NA รหัส 123 ค่ะ ตอนนี้เป็นนักศึกษาฝึกสอนอยู่ในระดับชั้นปีที่ 5 ค่ะ ตอนนี้ฝึกสอนอยู่ที่โรงเรียนสาธิตละออุทิศระดับชั้นบ้านสาธิต 1 ห้องคุณครูตั๊กวรยาสมพงษ์และคุณครูอุ๋มสุภรัตน์ค่ะพงมาค่ะ วันนี้นะคะก็จัดนิทรรศการนะคะ โชว์ผลงานสื่อนะคะ กิจกรรมอันนี้เลยค่ะที่เราจะมาโชว์สื่อก็เป็นกิจกรรมคณิตศาสตร์ค่ะ ใส่แครอทตามจำนวนตัวเลขค่ะ ก็จะมีตะกร้า3ใบนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขค่ะ ตัวเลข1เลข2เลข3ค่ะ ก็จะใส่แครอทนะคะ ลงไปตามจำนวนตัวเลขค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เลข1ก็จะใส่แครอทไป1อัน เลข2แล้วก็ใส่แครอท2อันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ เลข3เราก็จะใส่แครอท3อันค่ะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคณิตศาสตร์ค่ะ ต่อมานะคะ ชึบ นี่เลยค่ะ เป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ก็จะเป็นภาพผลไม้แบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็จะนำลูกปอมๆค่ะ มาวางลงบนภาพผลไม้ที่มีสีเหมือนกันนั่นเอง อย่างนี้เลยค่ะ เป็นชมพู่สีเขียว แล้วก็จะนำลูกปอมๆสีเขียวนะคะ วางลงไปแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เป็นองุ่นสีม่วง แล้วก็จะวางลูกปอมๆลงไปที่ภาพองุ่นสีม่วงแบบนี้เลยค่ะ นี่เลยค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมวิทยาศาสตร์ค่ะ ต่อมาค่ะ นี่เลย อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมคณิตศาสตร์เหมือนกันค่ะ ชื่อกิจกรรมว่าเปรียบเทียบความสั้นความยาวค่ะ นี่เลยแล้วก็จะให้สังเกตนะคะ ว่าอย่างแปรงสีฟันเนี่ยมันยาวใช่ไหมคะเราก็จะวางที่ช่องไหนดีนะ ช่องที่มีสี่เหลี่ยมสูงกว่าหรือสั้นกว่า ให้เด็กสังเกตแล้วก็เปรียบเทียบค่ะว่าแปรงสีฟันหรือยาสีฟันที่มีความยาวหรือความสั้นต่างกันออกไปค่ะ นี่ก็จะเป็นกิจกรรมคณิตศาสตร์นั่นเอง ต่อไปค่ะ สื่อชิ้นสุดท้ายค่ะ นี่เลยเป็นสื่อเครื่องเล่นสัมผัสนั่นเองค่ะ จะเป็นสื่อพี่หนอนน้อยน่ารักแบบนี้เลยค่ะ เราก็จะมีรูปทรงเลขาคณิตค่ะ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลม ให้เด็กๆสังเกตนะคะ อย่างรูปสามเหลี่ยมเนี่ย เอ๊ะสีเหลืองเหมือนตัวสีของพี่หนอนสีเหลืองหรือเปล่านะ เราก็จะให้เด็กนะคะ ติดรูปสามเหลี่ยมที่กระดุมแบบนี้เลยค่ะ จะเป็นเครื่องเล่นสัมผัสค่ะ สามารถบูรณาการได้กับกิจกรรมวิทยาศาสตร์เรื่องการมองสีแล้วก็เครื่องเล่นสัมผัสด้วยค่ะ ต่อมาค่ะดิฉันก็จะได้มาโชว์ผลงานนะคะ ที่ได้ฝึกสอนในโรงเรียนสาธิตละออุทิศในระยะเวลา1เทอมค่ะ ก็จะได้จัดทำงานเป็นแผนการสอนค่ะ ได้เขียนแผนการสอนไว้นะคะ แล้วก็จะมีนี่เลยค่ะแฟ้มสะสมผลงานค่ะ ก็จะมีรายละเอียดเกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็จะมีคำนำจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับประวัติของโรงเรียนค่ะ แล้วก็จะเป็น รูปภาพในระหว่างที่เราได้จัดการเรียนการสอนกับเด็กในระดับชั้นบ้านสาธิตหนึ่งค่ะ ต่อมานะคะดิฉันก็ได้จัดทำวิจัยค่ะ โครงร่างวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนรู้นะคะ ในหัวข้อเรื่องการส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็ก โดยการจัดกิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัย ตามแนวคิดของ Reggio ค่ะ นี่เลยค่ะก็ได้จัดทำขึ้นมานะคะ ในเนื้อหาวิจัยของเรานะคะ ก็จะได้บอกเกี่ยวกับกลุ่มเป้าหมายค่ะ ที่เราได้ตั้งเอาไว้ว่าเราจะใช้เด็กในระดับชั้นบ้านสาธิตหนึ่งนะคะ แล้วก็มีวัตถุประสงค์ในการจัดทำวิจัยก็คือ เพื่อศึกษากิจกรรมส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็กค่ะ ในการจัดกิจกรรมศิลปะ ตามแนวคิดของ Reggio ค่ะ แล้วก็ข้อที่2นะคะ เป็นการเปรียบเทียบทั้งก่อนและหลังนะคะ ของการส่งเสริมกล้ามเนื้อมัดเล็ก ผ่านการทำกิจกรรมศิลปะสำหรับเด็กปฐมวัยตามแนวคิดของ Reggio นั่นเองค่ะ ระยะเวลาในการจัดทำก็จะอยู่ในภาคเรียนที่2นะคะ แล้วก็สมมติฐานก็คือเด็กปฐมวัยที่ได้รับการจัดกิจกรรมการระบายสีเทียนพิมพ์ธาตุปฏิติดสีในการทำกิจกรรมศิลปะ โดยใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กนั่นเองค่ะ